เลือกเลยนะ
ยังมึนอยู่ไหม
มันยิ่งกว่าแบบเมาอ่ะ แบบไม่ไหวแล้วอ่ะ
น้ำในสมองเอียงเอียงไปบ้าง
ลำยองก็ลำยองเลยวันนี้ โอ้โห
อุ้ยชอบอ่ะ
ฝันจิ้งหรีดนี่เท่จริง
ชอบอันนี้มาก
อันไหนคะคุณยายจะชอบหรือเปล่า
ชอบเก้าอี้โอ้ ราคาคงไม่น้อยค่ะ เดี๋ยว ไทยแบบ
ไป คุณผู้ชม
แบบสะดุ้งเฮือก สะดุ้งเฮือก
เราชอบราคาเราชอบราคาเราชอบราคา เขาบอกว่า200ทั้งร้านเลยนะคะ ตอนนี้คุณยายเก็บไว้ในใจก่อนเถอะ
คุณยายเก็บไว้ให้ถูก ตะบะแตก
เก็บไว้ในใจก่อน พี่เจ้าของร้านสุดหล่อสวัสดีค่ะ พี่ตัวละ200หมดเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
รองเท้า200ด้วยปะอ้าว
ทุกอย่างแบบว่า
เอ้ยน่าโดนมากเลยอ่ะเดี๋ยวขอชื่นชมนิดนึง ทำไมเขาทาบแล้วมันพอดีอ่ะ
เป็นยังไงอยากเห็น
เนี่ย
ครับ
พอภาพแล้วพอดีอ่ะทำไมเราทาบแล้วมันลากดินนะ
ไม่ใส่ไปก็ไม่น่ารัก อย่างนี้ต้องใส่ส้นสูงแบบว่า5 นิ้วเนาะ
สูงปี๊ดใช่ไหม
เออได้ดูแบบเพียว
ซื้อค่ะ ถึงแม้เราจะเตี้ยเราก็จะซื้ออ่ะคุณผู้ชม สรุปว่าเราสองคนเนี่ยแค่เดินผ่านไปผ่านมาร้านนี้มันโดนใจจริงๆโดนใจ ทุกตัว200 บาทแล้ว อันนี้ของเปรี้ยวค่ะ อันนี้
ของนิวค่ะ
ของ นิวตี้ค่ะ
จริงๆเราแลกกันใส่ยังน่ารักเลย นี่พี่เปรี้ยวใส่กันน่ารัก
มันใส่ยังไงอะตัวนี้มันอะไรเนี่ย
ใส่ เดี๋ยวแอบใส่มาให้ดู
เดี๋ยว
ยังไง
พี่คะสรุปเอาตัวนี้ละค่ะพี่
นี่ค่ะ
It's always been about me, myself, and I. I thought relationships were nothing but a waste of time. I never wanted to be anybody's other.
โอ้
โอ้ย
หอมจังเลยอ่ะ
เหมือนว่า
ฮะ
เข้าไปดูไหมคะชอบไหม
ชอบเฮ้ยผู้ชายชอบหรือเปล่าแบบนี้
ป่ะ ดูอุ้ยนี่น่ารักมาก
เฮ้ยแล้วเรา คุณยายชอบแบบนี้ไหมหรือว่าพี่ชายชอบ
คือ น่าจะถ้าจะซื้อหนูว่าเหมาะกับพี่มากกว่าเนาะ
อ๋อ โอเคโอเคนี่ก็น่าสนใจงั้นเราเข้ามาดู
นะคะ ใช
ข้างในดีกว่า
่
You make me wanna say I do, I do, I do, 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 do.
สวัสดีค่ะพี่ มีกลิ่นอะไรที่แนะนำแบบว่าแบบ
เป็นฮอตฮอตฮิตฮิต
ฮอตฮิต เซเว่นซี
อืม อืมอันนี้เป็นแบบ
อืม
อันนี้จะได้กลิ่นกันบ่อยในแบบว่าตามสถานที่ร้านอาหารต่างๆ
โอ้ โรงแรมอะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
อืม
อันนี้เก๋มาก
อืมอันนี้ก็สวยดีนะสวยดีสวยดีแล้วก็ใส่เทียนของเข้าไปในตรงนี้
เหมาะไหม เออ เพราะปกติเราจะเห็นแต่แบบนี้ใช่ไหมคะ อันนี้ต้องใส่เทียนแบบไหนคะ
อ่าสวย อ๋อกำยาน
กำยาน
นี่คือกำยานค่ะคุณผู้ชม
กำยาน
อ๋ออ๋อต้องจุดแบบนี้ไม่ต้องใช้กลิ่นแบบนั้นใช่ไหมคะอ๋อฉะนั้นเราก็ต้องเลือกแบบนี้ อ๋อ
ไหนขอดูหน่อย
อ่าค่ะอันนี้รส
ดูกลิ่น
กลิ่นอะไร
อันนี้กลิ่นลาตีสีเหลือง
อ๋อ
Baby, there's nothing we can't get through. So can we say I
ได้แล้ว
กลิ่นอะไรคะ
ดอกปี๊บค่ะ
ดอกปี๊บเหรอ
อืม
ดอกปี๊บหรือดอกปีบ
ดอกปี๊บ
ดอกปีบนะ
ปีบ ดอกปี๊บ
อืมมันปี๊บนี่มันเหมือนแบบน้ำตาลปี๊บหรืออะไร
ดอกปี๊บ มั่วเลย
ดอกปีบ
เอาละ เอาละดอกปีบค่ะ
อ๋อโอเคโอเคค่ะ
ได้แล้วป่ะเราจะได้
เออ อันนี้เท่าไหร่คะพี่
พี่เปรี้ยวใจเปรี้ยวใจ
ร้านเนี่ยค่ะ 65อันนี้เท่าไหร่นะคะพี่ อันนี้เท่าไหร่คะพี่ เราจะพยายามพูดให้พี่เขางงอยู่ ที่นี่150ได้ไหมคะ ละ150อันนี้50ได้ไหมคะ เย้โอ้ขอบคุณค่ะ
โอ้ยน่ารักจังเลยขอบคุณค่ะ
ใส่ถุงให้ด้วยค่ะ
ได้แล้วค่ะดีใจด้วยดีใจกับหนูด้วย
โอ้ย
แต่ใจใหญ่จริง
ฝากบอกไม่อันนี้จะทำทีมงาน
ใจใหญ่จริง
ฝากบอก พี่ชายสุดหล่อด้วยนะ ว่าพี่เปรี้ยวซื้อมาฝาก
บอกจากรายการเปรี้ยวเที่ยวตลาดเนาะ
จุดเมื่อไหร่ก็ขอให้อธิษฐานเป็นพี่ด้วย โอ้แพ็กเกจน่ารักมากขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่เปรี้ยวนะคะ
ขอบคุณมากค่ะยินดีมากเลยค่ะ พี่คะหนูขอถามอย่างหนึ่งทำไมเขาถึงเรียกว่ากำยานคะ
กำยานเหมือนมาจากทางแขก
ทางแขก
อ๋อ
อ๋อเขาเรียกกันมาอย่างนี้เหรอคะ
เป็นบ้านเราก็จะเรียกว่าธูปหอม
อ๋อคือทุ่งหอมนั่นเอง
อ๋อเข้าใจละ โหขอบคุณมากค่ะพี่ได้ความรู้อีกหนึ่งอย่างขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ แหมเปรี้ยวเที่ยวตลาดได้ความรู้ด้วยนะ
เย่ ร้านนี้อ่ะ
อันนี้
เหมาะกับคุณยายมาก เป็น
จริงค่ะ
แบบ กระเป๋าสานอะไรเงี้ย
โอ
เอ้ย้มาเข้ามาข้างใน ไอพี่สวัสดีค่ะโอ้ยนี่ทำกับมือเลยนะเนี่ย
สวัสดีค่ะ
เอง
ทำเองเลยเหรอคะพี่
ค่ะ
ทำยากไหมคะ
ก็ถ้าชิ้นที่ง่ายสุดก็ใช้เวลาขั้นต่ำประมาณครึ่งชั่วโมงอะ
โอ
โอ้้
ยน่าสนใจจังเลย handmade ด้วย
จาก งานทิชชู่อะค่ะ
งานทิชชู่เหรอคะ
เป็น napkin กระดาษทิชชู่อะค่ะ
อ๋ออันนี้คือทำจากทิชชู่เหรอคะพี่
ใช่
แล้วมันเกิดเป็นลายขึ้นได้ยังไงคะพี่
มันจะเป็นทิชชู่นำเข้าต่างประเทศอะค่ะ
อ๋อ
อ๋อของต่างประเทศ
อ๋อ
แล้วลายอ๋อก็คือเป็นลายของต่างประเทศใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
อ๋อเข้าใจแล้วค่ะ
พี่อย่างใบนี้เท่าไหร่คะ
ใบนี้อยู่ที่390
สะโอ้
อืมก็ไซส์ใหญ่เหรอคะ
ไม่แพงนะคะคุณผู้ชม
ถ้าไซส์ใหญ่อันนี้จะ590 แล้ว
โอ
สวยด้วยอ่ะ
ก็ใหญ่
้
สวยสวย
ใหญ่สุดอันนั้นจะเป็น790
น่ารักจังเลย
โอ้ยอันนี้สวยมากเนาะ
อันนี้เท่าไหร่คะพี่
เก๋ด้วย
อันนี้เท่ากันค่ะ
390
390เดี๋ยวผมลดราคาให้พิเศษ
โอ้ยขอบคุณค่ะอันนี้แหละ
อันนี้ใช่ไหม
ใช่กระทัดรัดแล้วก็
คุณยายชอบสีม่วงด้วย
สีม่วงใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้เราเริ่มทำการต่อราคากันดีกว่า <laughs> พี่เราได้เท่าไหร่คะถามทวนได้ไหมคะ
ให้พิเศษก็ได้ค่ะ
โอ้ยขอบคุณมาก
โอ้ยขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะพี่
บอกแล้วเปรี้ยวเที่ยวตลาดมา
ตัง
เดี๋ยวขออนุญาต
ออกมา
ขอบคุณค่ะ
เอ้ย
ตังออกมาแต่ใจยังไม่ออกแล้ว
แต่คุณผู้ชมไม่แพงจริงๆนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าเป็น handmade
ถ้าเทียบกับกระเป๋าทั่วไปก็
อ๋อ ใช่ค่ะ
พอกันเนาะ
น่ารักด้วยนะคะ
ได้แล้ว
งั้นเดี๋ยวตอนนี้ เราไปหาที่นั่งแบบชิวๆคุยกันนิดนึงดีกว่าเนาะ
เรายังคุยกันไม่พอใช่ไหม
ไม่ยังไม่พอ
โอเค
ที่ขาล่างมากเลยจริงๆแล้วไป
ป้าไป
แล้วค่ะคุณผู้ชม
ไปไหนมา
อยู่ใต้ถุง
ไปถุง
นี่ เราอยากจะโชว์นิดนึง อันนี้ค่ะคุณผู้ชมกระเป๋าสุดน่ารักของคุณยายน้องนิวตี้นะคะเปรี้ยวเก๋ตามสไตล์เท่าไหร่นะ
ใช่ค่ะถูกใจแน่ๆขอบคุณมากๆ
350เอ้ย390ดิ
390
เขาลดให้เหลือ300ถ้วน
ว้าว
เย้
เฉพาะเปรี้ยวเที่ยวตลาดเท่านั้น
นะ
แต่ราคา
ค่ะ
อะไรอันนี้
อันนี้กำยานนะคะของพี่ชายน้องนิวตี้
ใช่ค่ะ
เท่าไหร่นะ200รวมกันแล้ว 200นะคะพี่เขาลดให้แบบถ้วนๆ
ใช่ ขอบคุณเปรี้ยวเที่ยวตลาดค่ะ มา อันนี้ค่ะผ้าพันคอ
ผ้าพันคอของคุณแม่ค่ะ
ใช่แล้วสวยไหม
อันนี้เท่าไหร่อะพี่จำไม่ได้อะ
อันนี้200 120
120เหลือ 100อุ้ยถูกจะตายเนาะ
ใช่ ถูกใจ
เก็บไว้เถอะ
อันอื่นคงไม่ต้องมั้ง
อันน
อันนี้ต้องปะ
ี้ของใครอ่ะ
อันน่ะ
ไม่ต้องบอกหรอกเนาะก็รู้อ่ะ
นี่ค่ะของที่นำมาไม่ใช่ของที่นำมาของที่ซื้อได้วันนี้
นำมา ใช่ค่ะ
ที่นี่ของเยอะจริงๆ
ใช่แล้วค่ะที่นี่นะคะสยามพาราไดซ์ไนท์บาซาร์นะคะของเยอะแยะมากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นของที่ระลึกต่างๆโอท็อปเยอะแยะมากมายและนี่นะคะน้ำดื่มแบบสดชื่นนะคะทีมงานเราจัดมาให้
เก็บ ใช่ ใช่ขนมด้วย
อันนี้ขนม
รู้ว่าเหนื่อย
รู้ว่าน้องเหนื่อยพี่ยังไม่เหนื่อยหรอกโถ
<laughs> พี่เหนื่อยใจ
เดี๋ยวตอนนี้เรามาถามไถ่น้องนิวตี้นิดนึง
ครับผม
ช่วงนี้มีผลงานอะไรบ้างคะ
ตอนนี้นะคะก็ เอาเป็นว่าอย่าเรียกว่าผลงานนิวคนเดียวเลยเรียกว่าของพวกเราทุกๆคน
ค่ะ
AF นะคะก็
โอ้
AF All Season ค่ะ 24 ธันวาคมนี้
ค่ะ เอ๊ะ
มีเปรี้ยวด้วย
อย่าลืมไปดูนะคะ
ใช่ก็
อยู่ทีมไหนคะเนี่ย
อยู่ Winter ค่ะสีฟ้า
ทำไมน้องคิด แล้วพี่อยู่ไหนวะ
เอาตาย ตาย
อ๋อถ้ำ
อ๋อทำ
อ๋อถ้ำอ๋อถ้ำ
ฤดูไม้ร่วง
ใช่ค่ะก็อย่าลืมไปดูนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าคอนเสิร์ตใหญ่รวม AF ตั้งแต่1ถึง8เลยนะคะถ้าใครเป็นแฟนของใครก็เอามาเชียร์กันได้แต่ว่าถ้าใครเป็นแฟน
ใช่
AF ตัวจริงเนี่ยห้ามพลาดแล้วกันนะคะสำหรับคอนเสิร์ตนี้
AF 1 F8
เธอจะไม่พูดเลยเหรอว่าจองบัตรอะไรไงที่ไหน
อ๋อ จะกินต้องจะกินอย่างเดียวก็เป็นว่านั่นแหละ
นั่นแหละ
www.we-booking.com
www.we-booking.com นะคะต้องไปจองกันเยอะๆค่ะใกล้จะถึงเวลาแล้วตอนนี้พวกเราฟิตซ้อมกันอย่างแรง
อย่างแรง
อย่างแรง
แรง
มาก
โอเค
เราน้องนิวตี้วันนี้เป็นไงบ้างคะ
วันนี้อะคะ
มาเที่ยวกับพี่
ถามว่าเหนื่อยเนี่ยเรื่องเหนื่อยไม่เท่าไหร่
เหนื่อย
แต่ไอเรื่องใจเนี่ยได้เต็มร้อยค่ะ
เฮ้ย วันนี้ตอบโจทย์ไหมคะวันนี้โอ้โหได้ของครบถ้วนเลย
ตอบโจทย์ได้ทุกอย่างค่ะได้ของทั้งสามให้ทั้งสามท่านนะคะที่นิวปรารถนาจะให้ในวันพ่อนี้ก็
ใช่ โอ้
ถูกใจค่ะถูกใจ
ใช่ค่ะ
คิดว่าท่านก็ ประทับใจจริงๆแล้ว ของเนี่ยเป็นน้ำใจแต่อยากให้มองด้วยว่า เราอยากให้ระลึกถึงพระคุณจริงๆวันพ่อค่ะวันพ่อ
อ๋อ ใช่ค่ะ ไหนๆก็วันพ่อแล้วให้น้องนิวตี้อวยพรกับแฟนรายการเปรี้ยวเที่ยวตลาดด้วยแล้วกันแล้วก็พูดไปถึงคุณแม่คุณพี่ชายแล้วก็คุณยายด้วยแล้วกัน
สำหรับ คุณแม่ ก็คือผู้มีพระคุณของเรานะคะก็มีไม่กี่ท่านนะคะที่อย่างคุณพ่อคุณแม่เนี่ยถือว่าเรามีเลือดของท่านอยู่เนี่ย
อืม
ทั้งตัวเลยก็ว่าได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะทำอะไรจะทำอะไรจะคิดอะไรหรือว่า จะเดินทางในชีวิตไปยังไงเนี่ยก็มองถึงท่านด้วยนะคะเพราะว่าดิวเชื่อว่าท่านก็อยากเห็นเราประสบความสำเร็จแล้วก็มีความสุขมีแต่ความพบแต่สิ่งดีๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อย่างน้อยถ้าสมมติว่าเรายังไม่เคยมองกลับไปมองคุณพ่อคุณแม่เนี่ยใน1ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ใช้วันพรุ่งนี้ละค่ะเป็นวันที่มองว่า
อืม อืม
ที่ผ่านมาเนี่ยมันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างที่ท่านทำให้เราหรือว่าเราอยู่ตรงนี้ได้เนี่ยมีท่านมีส่วนร่วมส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับชีวิตเราแค่นั้นนะคะแค่นี้หนูก็เชื่อว่าท่านก็คงประทับใจแล้วแค่แบบว่า
อืม
ใจเราเล็กๆน้อยๆแค่นั้นก็พอแล้วค่ะ
ค่ะ ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมวันนี้น้องมานี่ก็นึกถึงว่า
อ๋อ
คนที่มีพระคุณต่อตัวเองนั่นก็คือคุณพ่อคุณแม่นะคะก็มาซื้อของให้เป็นที่ระลึกเล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับเปรี้ยวแล้วก็รายการเปรี้ยวเที่ยวตลาดก็อยากจะอวยพรนะคะคุณพ่อทุกท่านนะคะแล้วก็คุณลูกๆขอให้มีความสุขมากๆนะคะในวันพ่อแห่งชาตินะคะแล้วก็อย่าลืมไปบอกรักคุณพ่อด้วยละกันนะคะก็
ใช่ เล็กๆน้อยๆค่ะ
วันนี้ลาไปก่อนนะคะรายการเปรี้ยวเที่ยวตลาดเราเจอกันได้ใหม่นะคะวันอาทิตย์หน้าเวลาบ่าย 3 โมงทาง AF Channel 2 Vision 65 เหมือนเดิมค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดูกระจกค่ะดูกระจกเฮ้ยอันนี้เลิศนะ
ขอดูนี้ก่อน ใส่อะไรก็ดูดีหมดเลย จริงๆเลย
ยอมอ่ะ
นี่เท่าไหร่คะ เท่าไหร่คะลูก เท่าไหร่คะเนี่ย เท่าไหร่คะ วงเท่าไหร่คะ 100เหรอ50 บาทได้ไหมลูก50ได้ไหมคะ
พี่ขอเล่นหน่อยได้ไหม
ชอบแกล้งเด็กอ่ะ
ตั้งแต่มาเนี่ยก็คือหัวเราะตลอดแล้วก็เราสรุปที่เหนื่อยเนี่ยไม่ได้เหนื่อยเดินนะคะเหนื่อยหัวเราะค่ะคือพี่เปรี้ยวเป็นคนน่ารักตลกมากแล้วก็มีมุกมีอารมณ์ขันอะไรตลอดแล้วก็พี่ๆทีมงานทุกๆคนด้วยค่ะก็ขอบคุณมากค่ะก็ขอบคุณรายการเปรี้ยวๆถูกใจไว้เปรี้ยวๆอย่างนี้นะคะที่พามาหาซื้อของวันพ่อนะคะให้กับคุณแม่แล้วก็คุณยายแล้วก็พี่ชายนะคะก็ถูกใจทั้งสถานที่แล้วก็ถูกใจบรรยากาศแล้วก็ยังถูกใจของที่ได้ซื้อให้ทุกๆท่านด้วยวันนี้ค่ะก็ขอบคุณรายการเปรี้ยวเที่ยวตลาดมากนะคะที่พามามีความสุขในวันนี้ก็ขอให้มีความสุขในวันพ่อเช่นกันนะคะ